สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับ รวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้ และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่าย วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 8 เมษายนนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เทศกาลมหาสงกรานต์นะครับวันหยุดพักผ่อนนะครับของประชาชนชาวไทยและหลายท่านนะครับ ส่วนตัวผมเมธานะครับต้องทำงานพากย์มวยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามวยไม่หยุดนะครับมวยไม่หยุด ผมเมธาก็ต้องพากย์มวยให้ทางท่านสมาชิกมวยหูเมธานะครับและแฟนเพจเมธาเจ็ดสีทุกท่านเหมือนเดิมนะครับในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ ในด้านของวันนี้นะครับผมเมธานะครับก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ครับไปด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึกมวยมันส์สนั่นเมืองบวก ภ.หลักบุญที่เวทีมวยรังสิตนะครับรวมถึงวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้เป็นในด้านของฟุตบอลรายการใหญ่เป็นในด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับนัดแรกนะครับคู่ไฮไลท์ก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมรับมือกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกนะครับมวยไทยนะครับ ที่เวทีมวยรังสิตนะครับในด้านของวันนี้นะครับช่วงแรกนะครับและช่วงที่2นั้นก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้จัดให้เน้นๆเหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับไปด้านของหลาย ๆ ท่านที่ติดตามผมเมธานะครับก็สามารถติดตามได้ 4 ช่องทางด้วยกันครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจสมัครเข้ากลุ่มกันได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นั้น มีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองนะครับรวมถึงด้านของลายเสียงมวยมีให้ฟังกันทุกวัน และมีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศด้วยครับสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้ช่องทางการสมัครนั้น อยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ผมเกธาการันตีเรื่องกีฬามวยและฟุตบอลนะครับเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึกมวยมันส์สนั่นเมืองบวก ภ.หลักบุญนะครับมวยจะเริ่มชกช่วงเวลา 18นาฬิกาจุด00นเป็นต้นไปครับคู่แรก2มรกตครับสอชัยโยวันนี้นะครับแลกเดือดกับทางเจ้านะครับดวงเพชรนะครับพานทองยิมมวยคู่นี้เจอพิกัด 105 ปอนด์ครับในด้านของมวยคู่นี้ราคาเรียบกับทางดวงเพชรต่อ 19นะครับในด้านของทางครับแสงมรกตเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบดีส่วนทางเจ้าตวงเพชรก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีนะครับมวยคู่หนึ่งนะครับผมชอบในด้านของทางเจ้าตวงเพชรนะครับ คู่ที่ 2 วันนี้ครับพรหมลิขิตนะครับบอลมหาใจเจอกับทางเจ้าเพชรดำ ช.พิชิตนะครับมวยคู่นี้เจอพิกัด 110 ปอนด์นะครับทางเจ้าพรหมลิขิตนี่มาขาดไป 0.7 นะส่วนในด้านของทางเจ้าครับเพชรดำขาดไป 0.1 นะครับพรหมลิขิตนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือหลากหลายดักเตะดักถีบดีวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนครับส่วนทางเจ้าเพชรดำนะครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีขวางหน้าดักแทงดีนะมวยคู่นี้ราคาเรทเปิดทางนะครับพรหมลิขิตต่อ 11-8 ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางพรหมลิขิตนะเพชรดำกว่าจะเข้าถึงตัวยากนะครับวันนี้ดูว่าเหนื่อยกว่าจะเข้าถึงตัวได้ดูว่าเหนื่อยครับคู่ที่ 2 ผมชอบทางพรหมลิขิต คู่ที่ 3 ครับหยกมณีครับกล้วยบางคอแหลมนี่เจอกับทางเจ้าครับยอดอภิรักษ์เพชรหนองกี่มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 130 ปอนด์นะครับทางเจ้าหยกนาทีนี่ขาดไป 0.4 ส่วนทางเจ้ายอดอภิรักษ์ขาดไป 0.1 นะครับมวยคู่นี้เลยเปิดทางเสมอหยกนาทีนะครับหยกนาทีนี่เป็นมวยประเภทฝีมือหลากหลายครบเครื่องนะครับไอคิวสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบวงนอกจัดจ้านนะครับส่วนทางเจ้านะครับยอดอภิรักษ์ก็เป็นมวยประเภทนะครับเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีมวยคู่นี้ครับผมชอบทางหยกนาทีคู่ 3 นะครับและคู่เอกนะครับในด้านของวันนี้ครับก้องธรณี ว.รุ่งโรจน์เจอกับทางขุนศึกเพชรยินดีมวยคู่นี้คู่คี่สูสีนะครับเจอกันที่พิกัด 114 ปอนด์ครับก้องธรณีนี่ลดไป 1 ปอนด์ส่วนทางเจ้าขุนศึกลดไป 0.2 มวยคู่นี้นี่ก้องธรณีนะครับประเภทนะครับครบเครื่องนะครับส่วนด้านของทางเจ้าขุนศึกเป็นมวยทางทีมงานคนจัดนะครับในด้านของมวยคู่นี้คู่คี่สูสีนะครับ ส่วนตัวผมเมธาผมชอบมวยรองทางเจ้าก้องธรณีครับในด้านของมวยคู่ที่ 4 วันนี้นะครับส่วนด้านของคู่ที่ 5 ครับวันนี้ครับธีรพัฒน์ครับอึ้งอุบลนะครับวันนี้นะครับเจอกับทางเจ้าต้นโพสิทธิ์ สจ.มนเทียนนะครับมวยคู่นี้ผมชอบทางธีรพัฒน์นะครับและคู่ต่อมายอดพิภพนะครับต้อยสายพลิ้วนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าโมเดล ศศิประภายิมนะครับผมชอบทางเจ้ายอดพิภพนะครับและคู่ต่อมาครับเป็นด้านของวันนี้เพชรรารี่นะครับแบงค์ทองคำนะครับใต้เพชรบุรีเจอกับทางเจ้ามนต์ดำนะครับท็อปเฟรยิมมวยคู่นี้ผมชอบไปด้านของทางเฟอร์รารี่นะครับและด้านของคู่สุดท้ายท้ายสุดด้านของวันนี้นะครับเพชรนะครับ 25 TN นะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าแบงค์แสนนะครับว.วุฒิชัยมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าแบงค์แสนนะครับอ่ะช่วงแรกจบลงตรงนี้ในช่วงที่ 2 ฟุตบอลเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ